โอ้นี่เหรอ
อันอย่างน่ะ
เปิดบริการ24ชั่วโมง
อ๋อเปิดบริการ24ชั่วโมงอย่างเซเว่นนะเนาะพี่สาวเนาะ
24ชั่วโมงอย่างเซเว่นนะกะเปิดบริการ24ชั่วโมงโทรได้ตลอด24ชั่วโมงเดี๋ยวกูจะโทรหามันก่อน
โทรได้ตลอด24ชั่วโมง
เดี๋ยวพี่จะโทรหามัน24ชั่วโมงนะกะ
มันจังแม่นว่ะพี่สาว
พอแม่นกับเปิ้ลเขียนบอกนี่เหรอ
คนหาห้าอันอย่างโทรไปได้24ชั่วโมงมันบัดรับบัดนอนแล้วกับพี่สาว
มันก็รับนะกะแต่หมายถึงมันบอกว่าโทรได้24ชั่วโมง
ฮะ ก็โทรได้24ชั่วโมงอย่างใหญ่ก็มันบัดรับบัดนอนบัดกินข้าวกินน้ำแล้วแกโทรได้24ชั่วโมงนี่
ก็กินมากินก็เรื่องของเปิ้ลว่าโทรได้24ชั่วโมงร้านเปิด
นะคนเฮานะว่าจะกำโทรศัพท์อีก24ชั่วโมง
อย่าง
โทรมาละโทรมาละอย่า
มันไปว่าปรากฏโทรศัพท์มึงจะโทรไปได้24ชั่วโมงร้านเปิดตลอด24ชั่วโมง
อ้าวน้ำกับบะอาบเข้ากับบะกินไปไหนกับบะไปละนั่งท่าหับโทรศัพท์24ชั่วโมงไอ้กะปี
อุ้ย เดี๋ยว ก็เปิ้ลบอกว่าเปิ้ลโทรรับโทรศัพท์สิบริการตลอด24ชั่วโมงมันจะกินข้าวอาบน้ำก็ต้องกินนะแกอีนี่ก็ว่า
24ชั่วโมงนี่คือ1วัน
ตอน1 วัน
มันก็เท่ากับวันค่ำกับแอมคืนหุ่ง
1 วันคือ 24 ชั่วโมงถูกต้องวันค่ำคืนรุ่ง
วันค่ำคืนหุ่งถ้าหับแน่ก็จะหับโทรศัพท์ย่ะ
มันไปจ้าย
คืนหุ่งเนี่ย
เพิ่นว่ารับโอ้โหโทรได้24ชั่วโมงอุ้ยอีนี่ก็บ่เข้าใจโทรได้24ชั่วโมง
แล้วมันจะเอาเรื่องอะไรมาอู้กันล้ำเหลือพี่สาว
อุ้ย เฮ้ยมึงว่ามันจะอู้ถึง 24ชั่วโมงนะ
24 ชั่วโมงก่อนอ่ะ อ้าวก็มันบอกว่าโทร24ชั่วโมงอ่ะ
ก็โทรได้24ชั่วโมงโหมันจะอู้ถึง24ชั่วโมง เดี๋ยวก่อนเด้อ
เจ้า
มันบอกอู้ว่าไปเลย
ปีไปเครียดอย่างนักกะมันเอาเรื่องอย่างมาอู้พองอ๋อถ้าเป็นพี่สาวเหรอพี่สาวจะเอาเรื่องอย่างมาอู้อ๋อ24ชั่วโมงเนี่ยพี่สาวพูดดูแล
24ชั่วโมง
ถ้าเป็นตัวพี่สาวเองพี่สาวจะเอาอย่างมาอู้
มัน กูจะไปเอาเรื่องอย่างมาอู้กูไปมีว่าไปเลยไปอู้นะขนาดนั้น
เป็นน้องนะบอกอู้ละ 24 ชั่วโมงอ่ะคนบรรลวกแต่แกอู้24 ชั่วโมงโทรศัพท์
ว่าไปเลยปะโร20 นาทีก็เจ็บหูละ
สายฮ้อนสายไหมหมดละกะ
ก็20นาทีก็เจ็บหูหมดละว่าไปเลย
โทรศัพท์มันบัระเบิดใส่หัวมันก็บึ้มอ่ะ
เฮ้
แบตก็บ่ได้ชาร์จกะ
แค่ร้านเปิ้นบอกว่า รับโทรศัพท์ได้24ชั่วโมงบริการ24ชั่วโมงเปิ้นบ่ได้หมายความว่าเปิ้นบ่กินข้าวเปิ้นบ่หลับบ่นอนเปิ้นรอรับโทรศัพท์เปิ้นบ่อาบน้ำบ่เข้าห้องน้ำบ่ใจแล้วก็เปิ้น24ชั่วโมงเนี่ยเปิ้นบ่ได้อู้24ชั่วโมง อุ้ยมึงก็เป็นอย่างไร
แล้ว ก็นึกว่ามันก็นึกน้องก็นึกว่ามันจะอู้โทรศัพท์24ชั่วโมงก็โทร24 ชั่วโมงเนี่ย
ไปว่าไปเลยฮันน่ะเปิ้นเขียนว่าบริการ24ชั่วโมงแต่กี้ที่กู search พอกับบริการ24ชั่วโมงกูจะโทรแล้วมึงมากวนประสาทกูเนี่ยอยู่ใกล้อีโอเด็ดนักเนี่ยมึงนี่นะ
น้องเนี่ย
มึงอยู่ใกล้อีโอเด็ดนักเปิ้นบอกว่า รับบริการ24ชั่วโมงบ่ได้หมายความว่าจะอู้กับคนคนเดียวเนี่ย24ชั่วโมง
ก็จะไปหู้อย่างไรมันยังบอกว่า
มาใจก็คือ ก็โทรเวลาไหนก็ได้กับบริการ24ชั่วโมง มึงอยู่ใกล้อีโอเดตักเป็นสมองเป็นบ้าเป็นบ้าไปละ
โอ้บะนักน้องบะนัก
มึงให้เหลือ 50ตะ
อ่ะบริการ24 ชั่วโมงอ่ะ
แต่24 ชั่วโมงแล้วมันอย่าง
และอีนั่นน่ะมันบอกว่ามันยากแก่นั้นร้านสะดวกซื้อนะบริการ24 ชั่วโมงอย่างเซเว่นเนี่ย
มันก็ออกเวรเหรออีนี่ก็เซเว่นมันก็ออกเวรแล้วออกกะอยู่รู้24 ชั่วโมงมันอาจจะมีพนักงานไป10
อันก่อนอัน
คนไปได้ใหญ่อ่ะ
ไอ้ที่ฮับโทรศัพท์เกิดว่ามันอยู่ร้านคนเดียวมันก็ฮับ24 ชั่วโมงนะแต่อันน่ะบริการ24
มันไม่ใช่
ชั่วโมงอ่ะ
แสดงว่าบริการ24 ชั่วโมงเปิ้ลต้องพร้อมเนี่ยเปิ้ลเขียนว่าอีอ่ะอีแง่วอุ้ย มึงเขานี่ลวกบลวกไปถึงวันละ
เฮ้อ
บ่เข้าใจ
พี่สาวยังด่าน้องอีล่ะ
อยู่ตัวอีโอเดต ก็เมื่อเขาบลวกไปถึงวันกับเปิ้ลบอกว่าบริการ24 ชั่วโมงเนี่ยกูกำลังจะโทรเนี่ย24 ชั่วโมงมึงสามารถไผ่มารับโทรศัพท์มันไผ่จะเอาเรื่องอย่างมาอู้มันก็ค่อยเกินล้ำไป
โอ้แต่เหรอ มันจะอู้เรื่องของ24 ชั่วโมงก่อนนะ
โอ้มึงเขานี่ไปถึงวันลุไปถึงวันนะอยู่ตัวอีโอเดต
แค่ 10 นาทีหูเนาะก็ปีหนวก
เออ กูใกล้กูอยู่ตัวมึงเขาเนี่ยกูใกล้ปะกูจะไปแล้วกูจะโทรเนี่ย24 ชั่วโมงเนี่ยอุ้ยโอ้แค่เข็มขัด เนี่ยกูจะออกรถกับบักแบบนี้ละ
แต่กะ คนอะไรอย่างเอา อู้โทรศัพท์24 ชั่วโมงมีบ้านมีเมือง
ไผ่มาอู้ให้24 ชั่วโมง เปิ้เขียนว่าบริการ24 ชั่วโมงไผ่จะฮับโทรศัพท์ไม่ยิงป้อจ่ายไผ่จะมันอย่างอุ้ย